สงครามโลกตามพุทธธรรมนาย จะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ จากพุทธธรรมนาย ว่าเมื่อถึงยุคกึ่งพุทธกาล จะมียักษ์นอกพุทธศาสนาจะรบราฆ่าฟันซึ่งกันและกัน ต่างฝ่าย จะล้มตายกันฝ่ายละมากๆด้วยอาวุธเคมี ชีวภาพจริงหรือไม่ The Cambridge and Oxford History of India ยอมรับว่าพระพุทธเจ้า ทรงปรินิพพาน สี่ร้อยแปดสิบสาม ปีก่อนคริสตศักราช ดังนั้นยุคกึ่งพุทธกาล จึงหมายถึงหลังปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ หรือคริสตศักราช สองพันสิบเจ็ด เป็นต้นไป โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้มีสงครามการค้า สงครามเทคโนโลยีเกิดขึ้นกับประเทศยักษ์ใหญ่ และปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็กลับลุกลามมาเป็นสงครามการช่วงชิงข้อมูลสนับสนุนถึงอาวุธทางชีวภาพ พุทธธรรมนาย ได้เขียนไว้ว่า สิบห้า ปีก่อนหน้านั้น จะมีสงครามด้วยเช่นกัน คาดว่าจะเป็นสงครามอิรัก ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่มีนายซัดดัมฮุนเซน เป็นผู้นำอิรักในขณะนั้น จากข้อความที่ว่า ดูก่อนอานนท์ ก่อนกึ่งพุทธกาล สิบห้า ปี จะเกิดการร้ายแรง จะมีการรบราฆ่าฟันซึ่งกันและกัน ฝนเหล็กจะตกจากอากาศ ไฟจะลงมาจากอากาศ จะเผาผลาญประชาชนให้พินาศ จะมีการล้มตาย ซึ่งกันและกันเป็นอันมาก ดูก่อนอานนท์ หลังกึ่งพุทธกาล ช่วงหลังพุทธศักราช ห้าร้อยหกสิบ เป็นต้นไป จะมีความร้ายแรง มากกว่าก่อนกึ่งพุทธกาลมาก อยากนอกพุทธศาสนา จะรบราฆ่าฟันซึ่งกันและกัน ต่างฝ่ายจะล้มตายกันเป็นฝ่ายละมากๆ สมณะชีพราหมณ์จะล้มตาย จะตายไปฝ่ายละครึ่งจึงเลิกรากัน สำหรับประเทศนับถือพุทธศาสนาจะมีภัยเหมือนกัน แต่ไม่ร้ายแรงนัก ไฟจะลุกราม มาทางทิศตะวันออก หมายถึงสงคราม อาจเริ่มจากตะวันตกไปตะวันออก ยักษ์หินที่ถูกสาปเป็นเวลานานจะเริ่มตื่นขึ้นมาอาละวาด หมายถึงเชื้อโรคโคโรนาไวรัส ที่มุ่งทำลายผู้ไม่มีศีลธรรมทั่วโลก ดินฟ้าอากาศจะแปรปรวน ตลิ่งจะพังแผ่นดินจะถล่มเป็นทะเล นี่อาจหมายถึง จะเกิดน้ำท่วมใหญ่ทลายพื้นที่ทั่วโลกในปีเดียวกันนี้ โลกมนุษย์ จะดิ่งสู่ความหายนะ นักปราชญ์จะถูกทำร้ายให้สิ้นสูญ อาจหมายถึง ไวรัสได้ทำลายล้างชีวิตมนุษย์ สังคมวิถีชีวิตและเศรษฐกิจโลกรวมถึงคุณหมอนักปกครองผู้มีความรู้อาจล้มตายเป็นจำนวนมากด้วย พระธรรมจะเริ่มเปล่งรัศมี ฉายแสงส่องโลกอีกวาระหนึ่งก็ต่อเมื่อ ผู้อุปถัมภ์ทั้งสองพระองค์ณเบื้องต้นตะวันออกของมัชฌิมประเทศ หมายถึงอาจเป็นประเทศไทยซึ่งอยู่ทางทิศตะวันออกของอินเดีย จะเสด็จมาเสริมสาของตถาคต ให้รุ่งเรืองสืบไป ถึง ห้าพัน พระวสา ดูก่อนอานนท์ เวลานั้นพละโลกเหลือน้อยมาก คำทำนายของตถาคตนี้ ย่อมยังเวไนยสัตว์ให้ตั้งอยู่ในความไม่ประมาท ผู้ใดรู้แล้วไม่เชื่อ นับว่าเป็นกรรมของสัตว์ ที่ต้องสิ้นสุดไปตามกรรมชั่วของตน หมายถึงอาจถูกไวรัส ทำลายล้างจากการไม่มีศีลธรรม ผู้ใดปรารถนารอดพ้นจากภัยพิบัติ ให้รักษาศีลห้าประการ เจริญเมตตาภาวนา ประกอบสัมมาอาชีพ มีใจสันโดษรู้จักพอ ไม่โป้ปดคดโกงไม่หลงมัวเมาอำนาจและลาภยศ ตั้งใจปฏิบัติตน ตามคำสอนของตถาคตให้มั่นคง จึงจะพ้นอันตราย ในกึ่งพุทธกาล พุทธธรรมนายยุคกึ่งพุทธกาล จะเกิดภัยพิบัติและสงครามใหญ่ อาจหมายถึง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นต้นไป ผู้ใดปรารถนารอดพ้นจากภัยพิบัติให้รักษาศีลห้าประการ เจริญเมตตาภาวนา ประกอบสัมมาอาชีพมีใจสันโดษรู้จักพอ ไม่โป้ปดคดโกงไม่หลงมัวเมาอำนาจและลาภยศ ตั้งใจปฏิบัติตน ตามคำสอนของตถาคตให้มั่นคง จึงจะรอดพ้นจากอันตราย ในกึ่งพุทธกาล ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ คือกึ่งพุทธกาลครบ สองพันห้าร้อย ปี หลังพระพุทธเจ้าปรินิพพาน การใช้ปีพ.ศ. ของประเทศไทยคลาดเคลื่อน คือ หนึ่ง The Cambridge and Oxford History of India ยอมรับว่าพระพุทธเจ้า ทรงปรินิพพาน สี่ร้อยแปดสิบสาม ปีก่อนคริสตศักราช หมายถึงปีนี้ปี สองพันสิบหก บวก สี่ร้อยแปดสิบสาม เท่ากับปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า พระพุทธเจ้าได้ปรินิพพานไปแล้ว สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ปี ปีพุทธศักราชของไทยปัจจุบัน คือปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เท่ากับว่าพุทธศักราชไทยเราเร็วไปกว่า หกสิบ ปี ศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประเสริฐณบอกว่าการเรียกพุทธศักราชผิดนี้ เริ่มตั้งแต่สมัยพระเจ้าอโศกมหาราช ตามชินกาลมาลีปกรณ์ ระบุว่า พระเจ้าอโศกเสวยราช ระหว่างปีพุทธศักราช สองร้อยสิบสี่ ถึงพุทธศักราช สองร้อยห้าสิบห้า ที่ทราบว่าผิดความจริง ก็เพราะพระองค์ส่งสมณทูตไปตามหัวเมืองต่างๆ กระทั่งสุวรรณภูมิ เมืองเหล่านี้มีศักราชจดไว้แน่นอน เทียบศักราชดูแล้วพบว่า นับปีพุทธศักราชมากเกินไปหนึ่งรอบคือ หกสิบ ปี ถ้าปีพุทธศักราชของไทยคลาดเคลื่อนตามเหตุผลข้างต้น ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เท่ากับ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ปีอีกหนึ่งปี ก็ครบ สองพันห้าร้อย ปี ดังนั้นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็ครบรอบ สองพันห้าร้อย ปี ที่พระพุทธเจ้าเสด็จปรินิพพาน เป็นยุคกึ่งพุทธกาลของ ห้าพัน ปี จากพุทธธรรมนาย จากศิลาจารึก ในมหาวิหารเชตมหาเชตวัน ณ สวนมฤคทายวันประเทศอินเดีย โดยคณะทูตไทยที่ไปอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุ เมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นพระสัพพัญญูรู้แจ้งโลกทั้งในอดีตและในอนาคต ทรงมีเมตตากรุณา แก่สัตว์โลกเป็นล้นพ้น เมื่อครั้งพระองค์ดำรงพระชนอยู่ ได้ตรัสแก่พระอานนท์ว่า อานันทะ ดูก่อนอานนท์ ก่อนกึ่งพุทธกาลสิบห้าปี หมายถึงก่อนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ จะเกิดเหตุการณ์ร้ายแรง จะมีการรบราฆ่าฟันซึ่งกันและกัน ฝนเหล็กจะตกจากอากาศ ไฟจะลงมาจากอากาศ จะเผาผลาญประชาชนให้พินาศ จะมีการล้มตายซึ่งกันและกันเป็นอันมาก ดูก่อนอานนท์ เมื่อศาสนาของตถาคต ล่วงเลยไปก่อนกึ่งพุทธกาลสิบห้าปี หมายถึงก่อนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ สัตว์โลกทั้งหลายที่เกิดในยุคนั้น จะพบแต่ความลำบากทุกชาติทุกศาสนา ตามธรรมชาติอันหมุนเวียนของโลก ที่หมุนไปใกล้ความแตกสลาย แผ่นดินแผ่นน้ำจะลุกเป็นไฟ มนุษย์และสัตว์จะได้รับภัยพิบัติสารพัดทั่วทุกทิศ คนในสมัยนั้นจะมีนิสัยโหด ดุจกำเนิดจากสัตว์ป่าอำมหิต จะรบราฆ่าฟันกันเอง ถึงเลือดนองแผ่นดินแผ่นน้ำ ส่วนเวไนยสัตว์ ผู้ขวัญขวายในกุศล ตามวจนะของตถาคต ก็จะระงับร้อนไม่รุนแรง บ้านเมืองใดมีความเคารพจำเกรง ในพระรัตนตรัย และคุณบิดามารดา เหตุร้ายภัยพิบัติจะเบาบาง แต่ก็จะหนีกฎธรรมชาติไม่พ้น แต่ว่าดูก่อนอานนท์ ก่อนกึ่งพุทธกาลสิบห้าปี จะถือว่าเป็นการร้ายแรงหาได้ไหม ทั้งนี้ก็เพราะว่า หลังกึ่งพุทธกาลไปแล้วนั้น อานันทะดูก่อนอานนท์ หลังกึ่งพุทธกาล ช่วงหลังพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นต้นไป จะมีความร้ายแรงมากกว่าก่อนกึ่งพุทธกาลมาก อยากนอกพุทธศาสนาจะรบราฆ่าฟันซึ่งกันและกัน ต่างฝ่ายจะล้มตายกันฝ่ายละมากๆ สมณะชีพราหมณ์จะล้มตาย จะตายไปฝ่ายละครึ่งจึงเลิกรากัน สำหรับประเทศที่นับถือพุทธศาสนาจะมีภัยเหมือนกัน แต่ไม่ร้ายแรงนัก เริ่มแต่พุทธศาสนาล่วงเลย สองพันห้าร้อย ปี หมายถึงช่วงหลัง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นต้นไป ไฟจะลุกรามมาทางทิศตะวันออก ไม่วัดวาอาราม สมณะชีพราหมณ์จะอดอยากยากเข็ญ ลูกไฟจะตกจากฟ้าเป็นเพลิงพราน เหล็กกล้าจะทะยานจากน้ำ มหาสมุทรจะชอกช้ำ สงครามจะทั่วทิศ ศึกจะติดเมือง ข้าวจะขาดแคลนทั่วแคว้นจะอดอยาก ผีขโมยป่าจะเข้าเมือง ประเสื้อเมืองทรงเมืองจะหนีเข้าไพร ผู้เป็นใหญ่มีอำนาจ จะเรียกแมลงผีเสื้อเหล็กนับแสนตัว มาปล่อยไข่เป็นไพรพาน ยักษ์หินที่ถูกสาปเป็นเวลานาน จะตื่นขึ้นมาอาละวาด วาทะโลก ดินฟ้าอากาศจะแปรปรวน ตลิ่งจะพัง แผ่นดินจะถล่มเป็นทะเล โลกมนุษย์จะดิ่งสู่ความหายนะ นักปราชญ์จะถูกทำร้ายให้สิ้นสูญ ในระยะนั้นศาสดาของตถาคตจะเสื่อมลง เพราะพุทธบริษัทไม่ต้องอยู่ในศีลธรรม เชื่อคำคนโกง กล่าวคำเท็จ ไม่เคารพรักธรรมเนียม คนประจบสอพอได้รับความเชื่อถือในสังคม ผู้ที่มีศีลธรรมประพฤติดีประพฤติชอบ กลับไม่มีใครเคารพยำเกรง พระธรรมจะเริ่มเปล่งรัศมี ฉายแสงส่องโลกอีกวาระหนึ่งก็ต่อเมื่อมีธรรมิกราชโพธิญาณบังเกิดขึ้น อยู่ในความอุปถัมภ์ของพระเถระผู้ทรงธรรมฤทธิ์ ทั้งสองพระองค์สถิตณเบื้องต้นตะวันออกของมัชฌิมประเทศ จะเสด็จมาเสริมสร้างศาสนาของตถาคต ให้รุ่งเรืองสืบไป ถึงห้าพันพระวัสสา ดูก่อนอานนท์ เวลานั้นพละโลกเหลือน้อย คำทำนายของตถาคตนี้ ย่อมยังเวไนยสัตว์ให้ตั้งอยู่ในความไม่ประมาท ผู้ใดรู้แล้วไม่เชื่อ นับว่าเป็นกรรม ที่ต้องสิ้นสุดไปตามกรรมชั่วของตน ผู้ใดปรารถนารอดพ้นจากภัยพิบัติ ให้รักษาศีลห้าประการ เจริญเมตตาภาวนา ประกอบสัมมาอาชีพ มีใจสันโดษรู้จักพอ ไม่โป้ปดคดโกง ไม่หลงมัวเมาอำนาจและลาภยศ ตั้งใจปฏิบัติตน ตามคำสอนของตถาคตให้มั่นคง จึงจะพ้นอันตรายในกึ่งพุทธกาล